รักภาษาไทยกับอาจารย์เปิ้ล ช่วงเวลาของรักภาษาไทยเช่นเคยนะคะท่านอาจารย์เปิ้ลจะมานำเรื่องราวดีๆเกี่ยวกับภาษาไทยมาฝากเราสม่ำเสมอนะคะและตอนนี้ท่านอาจารย์เปิ้ลพร้อมแล้วล่ะค่ะสวัสดีค่ะอาจารย์เปิ้ลค่ะ
สวัสดีค่ะ
เจอกันสัปดาห์นี้นี่นักเรียนตื่นเต้นมากๆนะคะรอลุ้นอยู่ว่าท่านอาจารย์จะมีอะไรมาให้สนุกกันต่อค่ะ
ได้เลย วันนี้จะมาต่อยอดถึงเรื่องของตัวการันกับไม้ทัณฑฆาตที่เคยมีเทปหนึ่งอัดไปแล้วอะค่ะพี่นิตาที่อธิบายว่าเราจะเรียกพยัญชนะแล้วมีไม้ทัณฑฆาตข้างบนว่าตัวการันพี่นิตาจำได้ไหม
จำได้ค่ะ
นะคะ ทีนี้วันนี้ก็จะมาชี้ให้เห็นว่าคำที่เรามักสับสนน่ะว่าเราจะใช้แบบตัวการันดีหรือไม่ใช้ดีอะไรเงี้ยแล้วก็เป็นคำที่เรามักสะกดผิดอยู่บ่อยๆเลย วันนี้ก็เลยหยิบมาพูดคุยกันเพื่อที่ว่าเวลาที่เราไปใช้เราจะได้ใช้ได้ถูกต้องนะคะ
เวลาเขียนงงมากๆค่ะแล้วก็จะมาแบบมีหรือไม่มีนะแล้วก็ชอบจะไป search ใน Google ซึ่งถ้าเกิดสมมติว่าเรา search เฉยๆอะค่ะคำที่มันขึ้นมามันจะเป็นคำที่คนใช้กันเยอะๆซึ่งไม่มั่นใจว่าถูกหรือผิด
ใช่ ถูกต้อง
ถ้าเราจะ search แล้วมันแบบถูกต้องแน่ๆก็คงต้องเข้าไปราชบัณฑิตเปล่าคะ
ใช่ค่ะ ไปดูแบบเขาจะมีแอปพลิเคชันนะคำที่สะกดถูกสะกดผิดอย่างเงี้ยค่ะ มีอยู่
ค่ะ
เราสามารถดูจากตรงนั้นได้ค่ะ อันนี้ก็อยากให้ทุกคนให้ความสำคัญนะ เพราะว่าเวลาที่เราเขียนนะคะ ด้วยความที่สื่อโซเชียลอ่ะมันผ่านตาเราเร็วมากใช่ไหมอย่างพี่นิตาบอกว่าเราไม่รู้เลยอ่ะคำไหนสะกดถูกสะกดผิดอะค่ะ
ค่ะ
แล้วพอเวลาที่เรานำไปใช้อ่ะ มันก็สุ่มเสี่ยงมากเลยที่เราจะนำคำที่สะกดผิดอ่ะไปใช้โดยที่เราเข้าใจเอาเองว่าอ๋ออันนี้มันถูกแล้วอย่างเงี้ยค่ะ
อืม เพราะเห็นคนเขียนเยอะ
เขียนผิดเยอะนะ อันนี้ไม่ต้องไปนับถึงคำแบบคะ คะ ค่ะ
<chuckles> นะคะ
ต่างๆนะ สวัสดีค่ะ มีไม่เอก ไม่มีไม่เอกนะ อันนั้นน่ะ
ค่ะ
เรามาดูคำที่แบบใช้ทั่วๆไปเนี่ยในชีวิตประจำวันเรา แต่ว่าวันนี้เราจะยกมาเฉพาะคำที่สับสนในเรื่องของตัวการันกับไม้ทัณฑฆาตนะคะ เดี๋ยวทวนกันอีกครั้งหนึ่ง ถ้าสัญลักษณ์ที่เราวางไว้บนพยัญชนะค่ะ กลมๆแล้วตวัดหางขึ้นน่ะ มันคือเครื่องหมายสำหรับค่าตัวอักษรที่ไม่ต้องการออกเสียง เรียกว่าไม้ทัณฑฆาต
ค่ะ
แล้วก็ไม้ทัณฑฆาตที่วางอยู่บนพยัญชนะค่ะ เพื่อที่จะฆ่าเสียงตัวนั้นว่าไม่ต้องออกเสียง เราเรียกว่าตัวการัน
อืม
เรียกให้ถูก
ค่ะ
นะคะเรามาเริ่มกันเลยนะคะ เดี๋ยวอาจจะต้องมีปากกากระดาษไปด้วยหน่อยก็ดีนะคะ จะได้ลองเขียนไปด้วยว่าคำไหนมันเขียนยังไง นะคะ
พร้อมค่ะทุกสัปดาห์
ใช่ แต่วันนี้ไม่ยาก เพราะว่าเราเกริ่นไว้แล้วว่าคำเหล่านี้จะไม่มีตัวการัน เช่นคำว่าราคาเยาค่ะ พี่นิตา ที่แปลว่าย่อมเยาอ่ะ
ค่ะ
ย่อมเยาก็เหมือนกันนะคะ ปกติเรามักจะสับสนว่า โอ้ยต้องมีวอแหวน
การันต์
ใช่นะคะ แต่จริงๆแล้วเนี่ยคำนี้ไม่มีนะคะ ย่อมเยาเนี่ยเขียนแบบเยาแบบยอเอาเยาไปเลยนะคะ
อืม ค่ะ
คนก็มักจะสะกดผิดแบบเติมวอแหวนไปด้วยอะไรเงี้ยนะคะ
อืม
ถัดไปลายเซ็น ลายเซ็นนี่ก็เป็นอีกคำหนึ่งที่มักสับสนนะคะ มักจะเติมต่อเต่า
ตอเต่าการันต์
ใช่ จริงๆแล้วไม่มีนะคะ
ค่ะ
ลายเซ็นนี้ไม่ต้องมีต่อเต่าการัน ลูกปัด คนมักจะเขียนผิดเป็นปัดแบบปอปาไม่หันอากาศทอทหารมอมาการัน
อ๋อ ปัทมะ อะไรอย่างเงี้ยเหรอ?
ใช่จริงๆแล้วเนี่ย
อืม
เราเขียนแบบสะกดตรงตามมาตราแม่กดเลยค่ะ ดอเด็กเลยค่ะ
ค่ะ
ปัดเนี่ย ลูกปัดกลมๆนะคะต่อไปเลือกสรร
ค่ะ สรร
คำนี้นะ เลือกสรร สรรเนี่ยมันเป็นคำพ้องเสียงใช่ปะ เขียนได้หลากหลาย บางคนก็มักจะสับสนไปเขียนแบบมีคอควาย
จริง ค่ะ
มีตัวการันด้วย มีคอควายกับไม้ทัณฑฆาตใช่ไหมคะ จริงๆเราเลือกสรรคำนี้ก็คือสอเสือแล้วก็รอหันได้เลยนะคะ
ค่ะ อืม ค่ะ
อีกคำหนึ่งอ่ะผิดเยอะจัง โล่
โล่ ส่วนใหญ่จะมีเป็นหอหีบการันต์ อย่างเงี้ยเหรอคะ?
ใช่ผิดนะ โล่รางวัลค่ะ
อืม
สระโอ รอโอโลไม่เอกโล่ไปได้เลย
แค่นั้นพอ
เหมือนคำว่าเท่อะ
ค่ะ
คำว่าเท่เนี่ย
<chuckles>
โล่กับเท่เนี่ยเหมือนกัน
ใช้ผิดมาทั้งชีวิต
ใช่ ใช้ผิดเยอะมาก
<chuckles>
เห็นแล้วก็ไม่ถูกนะ ก็ไม่ต้องมีหอหีบการันค่ะ เนาะ
แต่เราอะเข้าใจว่าพี่เท่ อุเทนพรหมินทร์
<chuckles>
เขียนแบบนั้น เราก็จำมาตลอดเลยว่าเท่เขียนแบบนั้น
ไม่ใช่ละ เท่ในความหมายแบบว่า โอ้ คนนี้เท่จัง ผู้ชายคนนี้แบบดูดีจัง มาดดีจัง อย่างเงี้ยค่ะ ทอเอเทไม่เอกเท่นะ รอโอโลไม่เอกโลไปเลยนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ต่อไปค่ะ โลกียวิสัย
อืม
เรื่องแบบไม่ค่อยดีทั้งหลายนะคะ
ค่ะ
คำนี้ถ้าเราอ่านถูกอ่ะ เราเขียนถูกทันทีเลย
อืม
พอมียะปุ๊บเราจะไม่ใส่ไม้ทัณฑฆาตตรงนั้น
ค่ะ
นะคะ แต่ถ้าเราเขียนผิดอ่ะ
เราจะใส่
เราก็จะอ่านผิดไปด้วย
<laughs>
<chuckles> นะคะ เพราะฉะนั้นก็เรื่องของการที่เราอ่านผิดก็มาจากที่เราเขียนผิดด้วยนี่แหละ ต่อไปวิธีการ
วิธีการ
วิธีการเนี่ยบางทีเราก็คำว่าการมันก็เป็นคำพ้องเสียงอีกแล้วนะคะบางทีเราก็สับสนไปใส่นอนเนนแล้วก็ไม้ทัณฑฆาตอะไรเงี้ยก็จะผิดนะคะวิธีการก็คือการแบบกอไก่สระอารอเรือไปเลย
ค่ะ อ๋อ เป็นสถานการณ์ ค่ะ
ค่ะ ถัดไปสติสตัง
คอควายการันต์เหรอคะ?
เขียนผิดนะ
ค่ะ
ถ้าเขียนอย่างนั้น แต่ถ้าสตางค์อ่ะได้
ได้
สตางค์อ่ะมีคอควายการันนะคะ แต่ถ้าสติสตังค์อ่ะเราเขียนแบบเสียงสั้นเนี่ย สตังค์เป็นสอเสือต่อเต่าไม่นากางงงูนะคะ ต่อไปสถิต สถิตนี่ก็เห็นบ่อยมียอยักษ์การัน
ค่ะ
จริงๆไม่มีนะคะ
อืม
ต่อเต่าแล้วก็จบเลยนะคะ
ค่ะ
ถัดไปสมดุลก็เหมือนกัน มักจะเขียนผิดมียอยักษ์การัน
อืม
ซึ่งจริงๆไม่ต้องมีนะคะ
ค่ะ
สังวร มักจะเขียนผิดแบบมีนอนเนนการันนะจริงๆคือไม่มี
ผิดตลอด
อีกตัวหนึ่งคือสังวาน สร้อยสังวานเนี่ยค่ะ
ค่ะ
ไม่ต้องมียอยักษ์การันนะคะ
ลอลิงสะกดไหมคะ?
ใช่ แค่นั้น
อืม
นะคะ แล้วก็ อ่ะพวกที่เกี่ยวกับการขนส่งไปรษณียบัตรไปรษณียภัณฑ์ไปรษณียวัตถุเนี่ยค่ะไม่ต้องมีการันต์ไม่ต้องมีไม้ทัณฑฆาตตรงยอยักษ์เลยเป็นยะยะยะไปเลยไปรษณียบัตรไปรษณียภัณฑ์ไปรษณียวัตถุนะคะเนาะถ้าเราเขียนถูกเราก็จะอ่านถูก
ค่ะ อืม ค่ะ
เราอ่านถูกเราก็จะเขียนถูก <laughs> มันมาเชื่อมกันเนาะ
ค่ะ
ต่อไปค่ะผูกพัน
ไม่มี
ผูกพันเนี่ยไม่มีตัวอะไรต่อเลยพันพอพานพนักการนอนหนูจบละ
ค่ะ
เหมือนเพลงพี่เบิร์ดอะด้วยรักและผูกพัน
และผูกพัน อืม
นะคะไม่คือพันอะมันเป็นคำพ้องเสียงอะเหมือนคำว่าสารเหมือนคำว่าการเมื่อกี้เนี้ยค่ะนี่ก็เป็นตัวยากอีกตัวหนึ่งในภาษาไทยของเราเหมือนกันนะพวกคำพ้องเสียงเนี่ยค่ะเสียงเหมือนอะคำพ้องเราเคยพูดไปเทปแรกๆแล้วนะคะ
ค่ะ ค่ะ
เสียงเหมือนแต่เขียนต่างแล้วก็ความหมายต่างเวลานำไปใช้ในแต่ละคำอย่างเงี้ยค่ะต่อไปแผนการแผนการก็เหมือนวิธีการเมื่อกี้นี้อ่ะการเดียวกันนะคะแต่ถ้าเหตุการณ์อ่ะต้องมีรอเรือแล้วก็นอนนินกาลันพวกคำพ้องเสียงนะคะชวนสับสนเนาะ
ค่ะ ค่ะ จริง
พร้อมแต่พอเราเป็นคนไทยเราใช้เราก็จะโอเคสับสนน้อยหน่อยอะแต่ถ้าเราละเลยเมื่อไหร่เราจะเขียนผิดเลยนะเพราะบางทีเราไปชินกับคำที่เราเห็นบ่อยๆ
อันเนี้ย ค่ะ อันเนี้ยมันเป็นแบบว่า ด้วยความที่สมัยเนี้ยเราจิ้มและพิมพ์เสียเยอะ ไม่ค่อยได้เขียน แต่พอจะลงมือเขียนจับปากกาปุ๊บ เขียนว่ายังไง <chuckles> จริง
ใช่ไหมคิดเอ๊ะเขียนยังไงนะคำนี้อะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าไม่ค่อยได้เขียนไง
ๆอืม ค่ะ
นะคะต่อไปพร้อมศัพท์
อืม มีพอ
พร้อมศัพท์เนี่ยเรามักจะเติมไม้ทัณฑฆาตที่พอพาน
ค่ะ
แต่อย่าลืมว่าถ้าเราเติมไม้ทัณฑฆาตที่พอพานปุ๊บมันค่าเสียงอ่ะเราจะอ่านว่าพร้อมสันทันทีเลยนะไม่ใช่พร้อมศัพท์นะ
มันกลายเป็นสัน อ๋อ ค่ะ
เพราะนั้นน่ะเรารู้หลักการตรงนี้เราจะเข้าใจเลยว่าอ๋อพร้อมศัพท์เนี่ยเมื่อเราออกเสียงว่าศัพท์อ่ะเราต้องสะกดด้วยพอพานจบเลยถ้าเติมไม้ทัณฑฆาตเข้าไปอ่านพร้อมสันทันทีก็ไม่มีความหมายนะ
อืม อืม <chuckles> ค่ะ
นะคะโอเคต่อไปค่ะพันทาง
พันทางพันธุไหมคะ?
เหมือนสุนัขเรามักจะเขียนผิดแบบนั้นพันธุนะคะ
ค่ะ
เพราะว่าพันเป็นคำพ้องเสียงอีกแล้วพืชพันธุ์ใช่ไหมคะเพศพันธุ์อะไรอย่างเงี้ย
อืม ค่ะ
จริงๆแล้วเนี่ยพันทางก็คือพันแบบพอพานไม่เห็นอากาศนอนหนูไปเลย
อ้าวเหรอ เขียนผิดแน่นอนเลย
ใช
อย่างเงี้ย
่ ใช่พันทางอ่ะไม่ใช่พันแท้อ่ะนะคะต่อไปพาณิชยศิลป์อันนี้เป็นชื่อของศาสตร์นะการศึกษาใช่ไหมคะอ่านแบบนี้เลยไม่ต้องมีไม้ทัณฑฆาตตรงยอยักษ์ค่ะเหมือนกับไปรษณียบัตรไปรษณียภัณฑ์อ่ะเหมือนกันนะคะแต่คนมักจะไปสับสนเนี่ยพาณิชย์อ่ะ
อืม ค่ะ อืม ใช่
แล้วก็อ่ะงั้นฉันใส่ซะหน่อย
ยอยักษ์การันต์
ใส่ไม้ทัณฑฆาตลงไปผิดเลยนะคะคำนี้ไม่มีนะต่อไปผู้ระหงค่ะต้นผู้ระหง
ค่ะ อืม มีไหมคะษฤๅษี การันต์
ที่เห็นผิดเนี่ยจะเป็นสอเสือจริงๆไม่ต้องมีผู้ระหงเนี่ยก็คือหงไปเลยจบนะคะมืดมนก็เหมือนกัน
ค่ะ อืม
มืดมนเนี่ยมนแบบมอม้านอนหนูเลย
ค่ะ
นะคะยันยง อย่างเงี้ยไม่ต้องมีคอควายการันนะคะย่อมเยาวเมื่อกี้คล้ายๆกันเนาะย่อมเยาวราคายาวเมื่อกี้ไปแล้วนะคะอะไรอีกที่มันจะสับสนเยอะๆเลยนะคะอย่างเช่นประดิษฐ์ประดอยอ่ะคำว่าประดิษฐ์อ่ะถ้าเป็นงานประดิษฐ์สิ่งประดิษฐ์อันนั้นเป็นสอฤาษีถอฐานถูกไหมคะแล้วมีไม้ทัณฑฆาตแต่คำว่าประดิษฐ์ประดอยเหมือนแบบค่อยๆตกแต่งอะไรเงี้ยเราเขียนแบบดอเด็กสระอีดอเด็ก
อืม ค่ะ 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 ค่ะ
เป็นดิษฐ์คำนั้นสะกดตรงตามมาตราเลยนะคะ
ค่ะ
อันนี้ก็จะเห็นผิดบ่อยอันนี้เป็นคำที่อาจารย์เปิ้ลชอบให้เด็กๆเขียนคำศัพท์อ่ะแล้วก็จะมาเป็นประดิษฐ์แบบสิ่งประดิษฐ์เยอะเลยนะคะผิดกันหลายคนเลยนะคะ
<chuckles> ค่ะ
แล้วก็โบ
ค่ะ
ว่าโบเนี่ยจริงๆถูกต้องอาจจะไม่มีวอแหวนแล้วก็ไม้ทัณฑฆาตนะจริงๆใช่แต่ว่าด้วยความที่ความนิยมไงพี่นิตา
อ้าว เขียนมาตลอดเลย ค่ะ
ความนิยมอ่ะคนนิยมอ่ะมันก็เลยพากันผิดไปหมดนะคะ
อืม
ต่อไปปล้นสะดมคำว่าสะดมอ่ะคนมักจะเขียนพอสำเภาแล้วมีไม้ทัณฑฆาตข้างบน
ค่ะ ค่ะ
นะคะจริงๆแล้วเนี่ยปล้นสะดมเนี่ยก็คือดมแบบมาสะกดแล้วจบเลยโนราการแสดงพื้นบ้านจะเขียนผิดแบบมีหอหีบนะคะจริงๆก็คือไม่ต้องมีเนาะ
หอหีบ อืม ผิดหมดเลย ค่ะ
ไม่เป็นไรผิดได้
รู้แล้วต้องแก้ไข
ใช่นะคะโชห่วยอ่ะพี่นิตาโชว์อ่ะบางทีเราไปเขียนแบบมีวอแหวนนะเหมือนกับแสดงโชว์อะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ ค่ะ
จริงๆไม่ต้องมีนะคะโชห่วยก็คือโชว์แบบโชโอโชไปเลย
ค่ะ
ฉันญาติที่แปลว่าเหมือนญาติอะค่ะคำว่าฉันตัวนั้นอะเขียนแบบตัวฉันเลย
อ๋อ ไม่ต้องมี ทอทหาร
ไม่ต้องแต่ถ้ารังเกียจเดียดฉันน่ะอันนั้นมีทอทหารเหมือนอย่างคำว่าเจตจำนงอะ
อืม ค่ะ
คนมักจะไปเขียนคอควายแล้วก็ไม้ทัณฑฆาตด้วย
อะไรนะ ค่ะ
จริงๆคือไม่ต้องมีนะคะ
อืม
แล้วก็เครื่องหมายดอกจันพี่นิตาดอกจันเนี่ยจันแบบจอจานเหมือนกันนอนหนูไปเลย
ค่ะ
ไม่ต้องมีแบบทอทหารนอนหนูกาลานหรืออะไรอย่างเงี้ยบางทีคำว่าจันนี่ก็เป็นอีกคำหนึ่งที่เป็นคำพ้องเสียงเนาะมีจันแบบทอรอจันแบบทอนออะไรอย่างเงี้ยนะคะแต่ถ้าเป็นเครื่องหมายดอกจันนะไม่ต้องมี
อืม ค่ะ
แล้วก็คำว่าจัดสรรนะคะจัดสรรเนี่ยก็สอเสือรอหันได้เลยไม่ต้องมีตัวคอควายนะคะ
อืม ค่ะ ส่วนใหญ่จะมึน ๆ นะ สร้างสรรค์ สีสัน อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะมัน แค่สรรก็งงแล้วว่าจะเขียนสรรไหน
ใช่ ใช่เหมือนคำว่าการใช่ไหมคำว่าจานอะไรอย่างเงี้ยค่ะอันนี้เป็นเรื่องของคำพ้องเสียงแบ่งเป็นหมวดหมวดเอาไว้เลยนะคะเครื่องสำอางพี่นิตาอันนี้ก็เห็นผิดเยอะนะมีคอควายแล้วมีไม้ทัณฑฆาตซึ่งจริงๆไม่ต้องมี
ค่ะ อืม ชอบมีเขียนคอควาย ค่ะ
เครื่องสำอางของผู้หญิงเราเนี่ยค่ะ
ผิดทั้งประเทศ <chuckles>
ไปทั้งประเทศเลยเหรอ
เห็นเขียนมีคอควาย ไม้ทัณฑฆาตตลอดเลย
ใช่จริงๆอ่ะคือไม่ต้องมีเห็นไหมคำง่ายๆอ่ะเนี่ยหยิบทุกวันเลยแต่งหน้าทุกวันก็เขียนผิดได้นะคะก็ต้องระมัดระวังนะคะกระแสน้ำบางทีก็สับสนนะเขียนมีรอเรือไม้ทัณฑฆาตด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะจริงๆก็คือไม่ต้องมีคำว่าแก๊ง
ค่ะ อืม ค่ะ
ก็มักจะมีคอควายไม้ทัณฑฆาตแถมมาจริงๆคือไม่ต้องมีนะคะ
อืม เขียนผิดจริง ๆ
ใช่ อันนี้ก็เอามาฝากกันเผื่อว่าเวลาที่เราจะหยิบปากกามาเขียนก็ระมัดระวังสักหน่อยสำหรับคำที่เราไม่ต้องมีตัวการันต์แล้วก็ไม้ทัณฑฆาตนะคะพี่นิตา
อันนี้นี่เราควรจะต้องเข้าไปในราชบัณฑิตนะคะ เพราะรู้สึกว่าเขียนผิดเยอะจัง
<laughs> ตรวจสอบได้
ค่ะ
เราตรวจสอบได้นะคะ
เรียกได้ว่าวันนี้นี่มาตรวจการบ้านแล้วผิดเยอะมากเลยค่ะอาจารย์ค่ะ
ไม่เป็นไรตอนนี้เรารู้แล้วไง
ค่ะ
แต่เราใช้ถูกละใช่ค่ะ
ต้องเขียนให้ถูกค่ะ
วันนี้อาจารย์เปิ้ลอยากจะมาประชาสัมพันธ์สาขาวิชาแล้วก็คณะต่างๆในคณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์มหาวิทยาลัยราชภัฏธนบุรีนะคะ ตอนนี้กำลังเปิดรับสมัครน้องๆสำหรับปีการศึกษา 2566 อยู่เลยค่ะ เผื่อน้องๆคนไหนสนใจนะคะที่อยากจะเรียนในสถาบันที่มีคุณภาพนะคะ แล้วก็ค่าเทอมไม่แพงมากค่ะ แล้วก็สถานที่จัดการเรียนการสอนของเราก็มี2ที่นะคะ ที่กรุงเทพเนี่ยอยู่แถวๆสี่แยกบ้านแขกนะคะ ส่วนที่สมุทรปราการเราก็มีสถานที่ใหญ่โตเลยค่ะ อยู่แถวๆโรงพยาบาลรามาธิบดีนะคะ คณะต่างๆในมหาวิทยาลัยราชภัฏธนบุรีนอกจากคณะมนุษย์แล้วเนี่ยก็มีคณะวิทยาการจัดการ คณะครุศาสตร์ แล้วก็คณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีนะคะ สำหรับคณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ที่อาจารย์เปิ้ลทำงานอยู่เนี่ยก็จะมีสาขาภาษาไทยของอาจารย์เปิ้ลเองนะคะ มีสาขาภาษาจีนเพื่อการสื่อสาร สาขาวิชาภาษาอังกฤษธุรกิจค่ะ มีสาขาวิชาเกี่ยวกับนาฏศิลป์ด้วยนะคะ ซึ่งกำลังจะเปิดหลักสูตรใหม่ในปี 2566 นี้ค่ะ แล้วก็มีหลักสูตรเกี่ยวกับศิลปกรรมค่ะ มีสาขาวิชาออกแบบนิเทศศิลป์และออกแบบดิจิตอลนะคะ แล้วก็สาขาวิชาออกแบบทัศนศิลป์ วิชาเอก street art ค่ะ น้องๆคนไหนที่สนใจทางด้านศิลปกรรม ต้องบอกเลยว่าห้ามพลาดนะคะ มาเรียนด้วยกัน ส่วนทางด้านสังคมศาสตร์ก็จะมีสาขาวิชาหลักๆ 2 สาขาวิชาก็คือนิติศาสตร์นะคะ แล้วก็รัฐประศาสนศาสตร์ค่ะ สำหรับคนที่สนใจงานทางด้านราชการก็สามารถมาสมัครได้นะคะ ส่วนการจัดการชุมชนนั้นกำลังเตรียมที่จะพัฒนาหลักสูตรใหม่อยู่นะคะ คิดว่าเร็วๆนี้คงจะได้เปิดรับสมัครแล้วก็รับน้องๆมาเรียนด้วยกันค่ะ ถ้าสนใจก็สามารถเข้ามาในเพจสาขาวิชาภาษาไทยก็ได้นะคะ หรือเพจคณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์มหาวิทยาลัยราชภัฏธนบุรีค่ะ หรือจะติดต่อมาที่ www.dru.ac.th ซึ่งเป็นเว็บไซต์ของมหาวิทยาลัย หรือจะโทรหาอาจารย์เปิ้ลก็ได้ เดี๋ยวให้เบอร์ไว้เลยนะคะ 0982499751 0982499751 ค่ะ ยินดีต้อนรับน้องๆนะคะ ยังไงมาคุยกันก่อนค่ะ
ก็ขอบคุณท่านอาจารย์เปิ้ลมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวสัปดาห์หน้ากลับมาสนุกกันใหม่กันค่ะ
ยินดีค่ะ ได้เลยค่ะ
ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
รักษ์ภาษาไทยกับอาจารย์เปิ้ล ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.รสรินทร์ ดิษฐบรรจง สาขาวิชาภาษาไทย คณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏธนบุรี